สวัสดีครับผมพบกับน้องขวัญแล้วครับ ซึ่งขายรถมือสองประกันการโอนทั่วประเทศส่งทั่วไทยครับ เดี๋ยวมาดูสต็อกกันครับผมต้นเดือนแล้ว อัปเดตกันไปคันแรกเลยครับผมรถทำมาหากินนะครับปียังไม่เลยรีโวนะครับรอตู้ได้พร้อมเลยครับผมปี 2019 ครับผมราคา4แสนต้นๆนะครับผม โตโยต้าเอลติสนะครับผมเดิมๆปี 13 ไม่เคยติดเกตเลยครับ ค่ายอยู่3แสนต้นๆนะครับ ยาริสปี 2012 ค่ายอยู่2แสนปลายๆนะครับ ซูซูกิสวิฟ3แสนต้นนะครับผม3แสนต้นเหมือนกันซูซูกิสวิฟนะครับฮอนด้าเจ็ต ครับ3แสนต้นๆนะครับซีวิกนางฟ้า3แสนต้นๆเหมือนกันครับ อาเมร่า2แสนนิดๆนะครับผม ยาริสตัวไม่เลยนะครับผม4แสนว่านะครับ4แสนต้นนะครับผม ซีวิกครับ419สวยๆเลย มีคันเดียว สวิฟ3แสนต้นเหมือนกันนะครับมี3คันนะครับ นิสสันมาร์ทนะครับ2แสนนิดๆนะครับผม วีออส08 2แสนนิดๆเหมือนกันครับผม แสนว่าบาทครับ Honda Jazz นะ Honda Jazz คันนู้นเพิ่งเข้ามานะครับ2แสนนิดๆเหมือนกันนิสสันมาร์ทนะครับตัวท็อปนะครับ มาดูกระบะกันบ้างครับนะโฟวิน ตอนเดียวนะครับ4แสนว่าครับผม โฟวินตอนเดียวไททันนะครับ4แสนว่าเหมือนกัน รีโวโฟวินตอนเดียว5แสนว่านะครับผม ได้รถเลยนะครับ เชมสามปลายครับ4ประตูยกสูง มีคันเดียวนะครับ ปาเจโร่รถครอบครัวคันนี้ 3.2 นะครับ09 399คันนี้12นะครับท็อปสุดโฟวินนะครับ529แต่งเต็มๆนะครับแต่งครบนะครับผม ครบเลยนะ ใครหารุ่นไหนอยู่ตักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ของหายากครับผมตอนครึ่ง3,299นะครับสวยเลยอันนี้โครงสร้างหลักเดิมนะครับผม รถครอบครัวครับฟอร์จูน สวยๆนะครับแต่งหน้า ยักษ์ปีซูนาค่ายอยู่419,000 บาท คันนี้ก็เหมือนกันนะครับปีซูนาเดิมๆเลย คลีนมี2คัน4แสนกว่าบาทนะครับ ยีราฟแคระตอนครึ่ง2010 3แสนว่านะครับ เชม ตอนครึ่งยกสูงจัดส่งให้เรียบร้อยแล้ว419,000 บาท ออนิว4ประตูตัวเตี้ย จัดส่งให้ล้อโล่5แสนว่าบาทนะครับผม X Series มีคันเดียวนะครับ4แสนว่า หาตัวไม่อยู่ ทักทายกันเข้ามาเลยนะครับน้องขวัญยินดีให้บริการครับ คันนี้ก็รถทำมาหากินเหมือนกันนะครับอีกคันนะครับผม3แสนกว่าบาทคันนี้ ตู้รอให้พร้อมนะครับ พร้อมๆครับผม ต้องการรถมือสองรุ่นไหนนะครับ มีตั้งแต่อีโคคาร์เก๋งเล็กเก๋งใหญ่ กระบะโฟร์วีลต้นครึ่ง4ประตู SUV มีให้ครบนะครับ ต้องการปรึกษาเอกสารก็ทักทายน้องขวัญมาได้นะครับ เต็นท์อยู่สุราษฎร์ธานี ติดต่อน้องขวัญมาได้เลยครับ โทรสายตรงได้ครับ 098 010 9511 ครับ สวัสดีครับผม